อันนี้ก็จะเป็นนี่ไง ที่ Morgay ใช้อยู่ทุกวันนะคะ เป็น cleansing นะสบู่ล้างหน้าใครที่แบบว่าผิวหน้า มีผดผื่นนะมีสิวฝ้ามีถ้ามีสิวใช้ตัวนี้ ถ้ามีสิวอักเสบใช้ตัวนี้สีเขียวนะแต่ถ้า ลดริ้วรอยฝ้ากระนะคะช่วยในเรื่องริ้วรอยฝ้ากระให้ใช้ตัวนี้นะคะกลิ่นอ่อนโยนค่ะใช้ประจำได้ทุกวันเลยนะก็ผิวหน้าก็ นะจาก ก็ช่วยในเรื่องของริ้วรอยฝ้ากระนั่นเองเหมาะสำหรับคน40บวกเหมาะสำหรับคน40บวก Morgay แนะนำที่ใช้อยู่จริงๆก็คือใช้อยู่ตัวนี้นะแนะนำตัวนี้ค่ะ เพราะว่าเราคงไม่ค่อยมีสิวอักเสบอะไรเท่าไหร่แล้วถ้า เป็นสิวอักเสบบ่อยๆเป็นผื่นคันหรืออะไรอย่างนี้สิวอักเสบ ต้องใช้ตัวนี้โอเคไหม กดตะกร้ากดตะกร้าเลยได้เลย ต่อไปค่ะ